สวัสดีค่ะ คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ค่ะอดีตไม่ว่าเราจะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกสิ่งที่สำคัญที่สุดพรุ่งนี้ต่างหากเราจะเลือกที่จะเป็นใครค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อน้องพิมนะคะสาวไทยใหญ่ค่ะมาจากประเทศพม่านะคะอ่านหนังสือไทยไม่ออกพูดไทยไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะก่อนอื่นน้องพิมก็ขอขอบคุณคนที่เปิดโอกาสให้น้องพิมก่อนนะคะ
จากนี้เดี๋ยวท่านประธานขึ้นนะ ก็ ขอบคุณ ก็
คนที่เปิดโอกาสให้น้องพิมก็คือโค้ช
ขอเสียงปรบมือให้น้องพิม
AA เก่งกระจรค่ะแล้วก็คนที่มาสปอนเซอร์น้องพิมก็คือคุณเล็กลักพิพัฒน์นะคะ
ขอ ปรบมือให้น้องพิม ก็ วันนี้ท่านโชคดีมาก มีโอกาสได้เจอกับท่านประธานชานนท์ชนินพัฒนกิจ
แล้วก็คนที่ให้ความปรึกษาเป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งพี่สาวก็คือผู้นำองค์กร PTW ของเราโค้ชภูกิจกับคนยะลาค่ะ
เดี๋ยว กับท่านประธานเลยวันนี้มีอะไรเด็ดๆขอเชิญพบกับท่านประธานชานนท์ชนินเลยค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานของเราขอขอบคุณบริษัทแส888นะคะที่ทำให้น้องพิมพ์มีวันนี้ค่ะจากเรียกเสิร์ฟวันละ180 บาททำให้น้องพิมพ์มีรายได้วันละหมื่น 30,000แล้วก็เมื่อวานนี้ได้50,000เลยค่ะ แล้วก็ คนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหมอบอกว่าน้องพิมพ์จะเป็นอัมพฤกษ์ชั่วคราวค่ะหลังจากน้องพิมพ์มีโอกาสทานน้ำมันงาดำแล้วทำให้น้องพิมพ์หายปกติแล้วก็แขนสวยขึ้นเลยนะคะ แล้ววันนี้น้องพิมพ์ก็อยากจะ ที่บางคนก็บอกว่าน้องพิมพ์ทำได้ยังไงมาถึงตำแหน่ง Blue Diamond อย่างเนี้ย ไม่ได้ยากเลยค่ะเพราะน้องพิมพ์ไม่ใช่คนเก่งไม่เป็นคนเก่งอ่านไทยไม่ออกพูดไทยไม่ชัดแต่น้องพิมพ์แค่ทำตามโค้ชที่เขาบอกแล้วก็ทำตามระบบแบบ 100% upline บอกให้ไลฟ์สดก็ไลฟ์บอกให้ ขายของก็ขายบอกให้ทำอะไรน้องพิมพ์ก็ทำหมดค่ะแล้วอีกอันนึงก็น้องพิมพ์ไม่คิดแทนคนอื่นค่ะเพราะเมื่อก่อน น้องพิมพ์คิดแทนคนอื่นมาตั้งนานเลยค่ะเห็นคนอื่นบอกว่า TC มันเป็นยังไงแต่น้องพิมพ์ไม่กล้าคิดแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าคิดว่าชาวไทยใหญ่อย่างเรามาทำงานลูกจ้างเลยละหมื่นกว่าแล้วจะไปปิดได้ไงหลังจากน้องพิมพ์ ยอมรับความจริงเพราะว่าน้องพิมพ์อยู่ที่ตำแหน่ง Vice President ประมาณ6 เดือนค่ะแล้วน้องพิมพ์บอกว่าทำไมตัวเองยังไม่ขึ้น Blue Diamond สักทีแล้วกลับมาคิดว่าเดือนที่เราจะเป็น Vice President น้องพิมพ์ทำสุดชีวิตเลยค่ะแล้วน้องพิมพ์ก็ยอมรับความจริงเราก็ต้องทำถ้าอยากเป็น Blue Diamond ก็ทำมากกว่านั้น3 เท่าค่ะหลังจากยอมรับความจริงแล้วก็ลงมือทำไปปิด DC คนไทยใหญ่ค่ะปิดมาภายในเดือนนี้เองไล่เมื่อวัน3 DC วันนี้1 DC ทั้งหมด10 DC ค่ะ แล้ว น้องพิมพ์ก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ความมั่นใจทุกคนว่าทำที่นี่แล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆหนึ่งตัวน้องพิมพ์เมื่อก่อนน้ำหนักจะมี78แล้วก็ อ้วนแล้วก็เป็นโรคทุกสิ่งทุกอย่างเลย หลังจากนั้นน้องพิมดูแลตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยแล้วก็ดูดีที่สุดค่ะ แล้วก็สองก็คือวันนี้น้องพิมอะ เมื่อก่อนเราเป็นลูกจ้างวันละ 180 บาท เวลาทุกสิ้นเดือนกลัวที่บ้านจะโทรมาขอตังค์ แต่ก็ยังไงต้องดิ้นรนแล้วหาให้ใช่ไหมคะ หน้าที่ แต่วันนี้ไม่ใช่ ถึงเวลาเราเป็นคนส่งให้เขาค่ะ แล้วก็สิ่งที่พ่อแม่เป็นห่วงที่สุดก็คือลูกคนที่เอาตัวไม่รอดใช่ไหมคะ น้องชายยังไม่มีบ้าน น้องพิมก็สร้างบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มสร้างประกาศราคา 800,000 บาท ตอนนี้เริ่มทำให้แม่สบายใจ ทำเพื่อน้องค่ะ
สุดยอด
แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวน้องพิมก็คือน้องพิมเป็นอันเนี้ยค่ะ น้องพิมเจอันที่น้องพิมขึ้นมาจุดๆ นี้อะ เพื่อชาวไทยใหญ่อีกอันหนึ่งค่ะ เพราะว่าชาวไทยใหญ่น้องพิมสามารถส่งต่อให้ทีมไทยใหญ่ คนไทยใหญ่ เหมือนแบบพี่อุ่นนะคะ เป็นรุ่นพี่ชายน้องพิม แต่เขาก็เชื่อฟังน้องพิม น้องพิมดูแลเขาเป็นอย่างดี แล้วก็เขาก็เชื่อฟังทำตามทุกอย่าง ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน เขาก็เชื่อฟัง ผลลัพธ์ก็เมื่อคืนจบ Blue Diamond เหมือนกันค่ะ พี่อุ่นค่ะ แล้วก็จะมีน้องชายสุดที่รักคนนี้เชื่อฟังน้องพิมทำตามทุกอย่าง วันนี้ก็น้องคนนี้ก็เป็น President เหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ น้องพิมอยากจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆ น้องๆ ทุกคนว่าอย่าดูถูกตัวเองค่ะ เพราะว่าคนอื่นดูถูกเรามามากพอแล้ว อย่าเอาน้ำลายหยดของคนอื่นมาทำร้ายชีวิต มาทำร้ายเป้าหมาย ความฝันอนาคตของลูก แล้วก็พ่อแม่เราที่รอเราอยู่ทางบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้อายุเรามากขึ้นทุกวันค่ะ แต่อายุพ่อแม่ของเราอะเริ่มนับถอยหลังมาทุกวันแล้ว เขาจะมีเวลานั่งเฝ้าเราถึงจนเราประสบความสำเร็จไหม อย่างน้องพิมอะ น้องพิมประกาศไว้ว่าปี 65 น้องพิมต้องจบ Crown Diamond แน่นอนค่ะ อยากจะให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนว่า ถ้าวันนี้อยากจะให้ทุกคนเชื่อว่าตัวเองทำได้ เมื่อไหร่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้มั้ง อยากจะให้ทุกคนนึกถึงน้องพิมคนเนี้ย นึกถึงสาวไทยใหญ่คนนี้ค่ะ อ่านหนังสือไทยไม่ออก พูดไทยไม่ชัดอะ แต่ในหว่างช่วงโควิดแบบนี้ น้องพิมคนนี้สามารถสร้างรายได้ 10,000 บาทต่อวันให้กับตัวเองได้ แสดงว่าถ้าน้องพิมคนนี้ทำได้ ทุกคนก็ทำได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ